เราเข้าใจเรื่องสมาธิ สมาธิแต่ก่อนเราก็ จะได้ยินเรื่องของคำว่า รูปฌานอรูปฌานซึ่งพระเจ้าก็ไม่ได้ตรัสอันนี้ไว้ พระองค์ตรัสรูปสัญญาอรูปสัญญา เราเคยได้ยินเรื่องของคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิอันนี้ก็เป็นคำที่ สาวกรุ่นหลังนะ คิดกันขึ้นนะ ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ได้ ใช้สมาธิ นะ ในเรื่องของ คำพูดว่า ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน นะอันนี้เป็นรูปสัญญา นะการหมายรู้ในรูป แล้วได้สมาธิความตั้งมั่นของจิตขึ้นมา สูงขึ้นไปก็คือ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะและสัญญาเวทิตนิโรธ ในสี่ขั้นของอรูปเนี่ยก็จะเรียกว่าอรูปสัญญา สมาธิ อาศัย อรูปนะทำให้เกิดความตั้งมั่นขึ้น และยังมีสมาธิที่เป็น สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ ซึ่ง ไม่ ไม่ได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ไล่ไปถึงสัญญาเวทิตนิโรธ แต่เป็นสมาธิที่ เมื่อบุคคลนั้นเนี่ย เจริญหรือกระทำซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดแล้วเนี่ย อันนั้นก็เป็นสัมมาสมาธิ อยู่ในตัว ซึ่งพระองค์อธิบายเรื่องนี้ในสัมมาสมาธิอันมีบริขารเจ็ด ว่าเราหยิบอริยมรรคมีองค์แปดข้อหนึ่งขึ้นมาทำแล้วเนี่ย นะมรรคมีองค์แปดข้ออื่นเนี่ย จะ เป็นบริวารแวดล้อม นะ อย่างไรบ้างนะพระองค์ก็จะอธิบายไว้แต่ละข้อ อย่างเช่นถ้าเราเจริญ สัมมาสังกัปปะ การดำริชอบคือดำริในการไม่พยาบาท ในการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียน <coughs> ความเห็นอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น นะ การที่เราดำริชอบอย่างเนี้ยเป็นสัมมาทิฏฐิ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ และสมาธิของเธอนั้นเป็นสัมมาสมาธิ อริยมรรคมีองค์แปดถูกกระทำขึ้นห้าองค์พร้อมๆกัน อยู่ในตัวเดียวกัน และพระองค์ก็บอกว่าส่วนอาชีวะของเขานั้นบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม อาชีวะของเขาก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ นะ บริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม เพราะถ้าเราคุมความคิดได้การกระทำทางกายทางวาจามันออกมาจากความคิดทั้งนั้น ถ้าความคิดบริสุทธิ์กายวาจาก็บริสุทธิ์ ไม่มีข้อผิด นี่เราก็ได้กรอบของสมาธิ ดังนั้นสมาธิที่ถูกต้องก็ต้องเป็นไปตามที่พระศาสดาทรงบัญญัติ ปฐมฌาน เป็นผืนนาประเภทใดเป็นมัชฌิมายธาตุยา ได้แล้วไปเป็นเทวดาประเภทไหนเป็นพรหมกายิกา อายุไขเท่าไหร่ หนึ่งกัป อานิสงส์อย่างอื่น เป็นอย่างไร ถ้าได้ฟังสุตตะ ในสมัยเป็นมนุษย์เนี่ยแล้ว กระทำปฐมฌานได้ บุคคลนั้นก็จะปรินิพพานเมื่อ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไป พระสูตรก็จะเชื่อมโยงกันหมดดังนั้นชื่อของสมาธิก็เป็นเรื่องสำคัญที่ ถ้าเราใช้ชื่อผิด นะ ตามคำแต่งใหม่ก็จะไม่โยงใย เชื่อมโยงไป ในพระสูตรอื่นๆ <coughs> ไม่สามารถเปิดทำได้